ฐานข้อมูล Web of Science การใช้งานต้องใช้งานอินเทอร์เน็ตในเครือข่ายมหาวิทยาลัยที่สังกัด และสามารถสืบค้นได้ผ่าน URL webofknowledge.com ฐานข้อมูล Web of Science คือแพลตฟอร์มการสืบค้นข้อมูลจากวารสารวิชาการนานาชาติชั้นนำ การประชุมวิชาการ และหนังสือรวมกว่า 5 ล้านรายการ ซึ่งช่วยนักวิจัยในการค้นหางานวิจัยที่มีคุณภาพที่เกี่ยวข้องกับขอบเขตการศึกษาที่สนใจของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นฐานข้อมูลบรรณานุกรมและสาระสังเขป จัดอยู่ในฐานข้อมูลประเภท Citation Database พร้อมการอ้างอิงและอ้างถึงทั้งสาขาวิทยาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การสืบค้นสามารถสืบค้นได้ทั้งแบบ Basic Search Advanced Search โดยเราสามารถสืบค้นได้โดยการพิมพ์ลงไปในช่อง Search ค่ะ ผู้ใช้สามารถจำกัดการค้นให้เฉพาะเจาะจงและตรงกับความต้องการได้ที่เครื่องมือทางด้านซ้าย เช่น ประเภทเอกสาร ผู้แต่ง ปีที่พิมพ์ และภาษาหรืออื่นๆ เลือกเรื่องที่ตรงกับความต้องการที่มากที่สุดในรายการที่แสดงทางด้านขวาและคลิกที่ชื่อเรื่อง จากนั้นคลิกที่ View Journal Information เพื่อดูภาพรวมของวารสารที่แสดงความนิยมของการจัดอันดับ เพียงเท่านี้ก็จะได้ข้อมูลตามที่ต้องการแล้วค่ะ